สวดมนต์ครั้งที่23วันที่13เดือน12 67นะโมตัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าน,นายบรรทัดแสงเพชรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระประลิษตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอ <c oughs> สัมันตาจักกะวาเลสุอัตตลาคัตฉันตุเทวตาสัทธรมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจารุปเปคีริสิขาระตะเตจันตะลิเขวิมาเนทิเปรัตเทจะกาเมตารุปวนขาขะเนเคหะวัตถุมิเคเต พมมาจายันโตเทวาฉันทะละวิสเมย์ขะคันทพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะรจนังสาธโวเมสุนันตตธรรมสสวนกโลอะยมภะทันตาธรรมสสวนกโลอะยมภะทันตาธรรมสสวนกโลอะยมภะทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิ ตุติยมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยมปิธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยมปิสังคังสารนังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยมปิธรรมังสารนังคัจฉามิตติยมปิสังคังสารนังคัจฉามิ นัตติเมสระนังอันยังพุทโตเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตติเมสระนังอันยังธรรมโมเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตติเมสระนังอันยังสังโฆเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพธา เอวัมเมสุตังเอกังสะมายังพระขวัสเกสุวิหรติกปิละวัตเถสมิงมหาวเนมะหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจมัมเตหิพิขุสเตหิสเัสเพเหวะอาหารหันเตหิทัสหิจะโลกัทาตุหิเทวตาเยพยุเยนะสันนิปะติตาโหนติ พระกันตังทัศนายะพิขุสังคันจอะอัตโขจะตุนังสุทธาวาสากายิกานังเทวนังเอตะทโะสิอะยังโขพระกวาสกเกสุวิหารเดกะปิละวัตุสมิงมหาวเนมหตาพิขุสังเคนะสัตถิงปัญจ มัตเตหิพิกุสเตหิสัพเพหวะอรหันเตหิทะสะหิจะโลกธาโตุหิเทะวะตาเยปุเยนะสันนิปะตะตาโหนติภะควันตังทัสสนายะพิกนะนะุสังกันจายันนูณะมยัมปิเยนะภะควาเตนุปะสังกเมยยามะออุปป โอปรสสังกับมิตวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกขถาภาเสยามาติอทัทโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพระละวาปุลิโสสัมมินชิตังวาพาหังปะสาเลยยะปะสาริตังวาพาหังสัมมินเฉยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิ อันตลาหิตาพะะตระควะโตปุระโตปาโตระหังสุอะทะโขตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทเทตะวาเอกมันตังอะถังสุเอกมันตังทิตาโขอเอกเทวตาพระควะโต,ะะตสันติเกอีกมังคัถังอาภาสส มหาสัมโมยปะวะนะัสมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคตัมหอิมังธรรมะสัม,มยังทักกิตาเยวะอาปาราชิตจสังขันติอะทโขอ,อาปาราเทวตาภะกะวันโตสันติเกอิมังคาถังอภา,าสสตัตระพิกะโวสัมมาทังสงจิตตัง อัตตโนออชุกกะมะกังสุสารถีวะเนตานิขะเหตตว,วาอินทะนิยานิรักขันติปันทิตาติอัทโขอ,อป,ประราเทวตาพระกวะโตสันติเกอิกมังคาถังอภภาสีเชวตว,วาขีลงังเชตว,วาปาลิขัง อินทะขีลังโอหัจจมะเนชาเตจารันติสุทธาวิมลาจาักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอ,อัปาร,ราเทวตาภะคะวตสันติเกอีมังคาถังอภาสสิเยเกจิพุทธังจัระนังคตา,าเสนาเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาริปูริสันตีติอะตะโขภะวาพิกูอามันเตสิเยพุยเยนะพิกเวทะสุสโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติาตาโหติอะตถาคตางังทัสนายะภิกุสังกันจะเยปิเตพิกเ,เวอะเหสุง อะติตะมัททานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตานางังเอตตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตะระหิเยปิเตภิกขวเวภะวิสันติอนาขะตะมัททานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ พระกันตานางเอตตาพระมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาพระวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตะระหิอาจิคัสมิพิพขเวเทวกายานังนามานิเกติกิตตยะสิตยสมีพิกเวเทวกายานังนามานิเทเทศิสมิพิกเว เทวกายานังนามานิตังสุนาธะสาธุกังมะนะส,สิกะโรถะพาสิสมีติเอวัมพันเตหิพันเตนเติโขเตภุภะควะโตปัจจัดโสสุงงภะกวาเอตะทะโวจะสิโลกะมนุตกัสสมมียัตถะภุมมา ตัาสิตาเยสิตาเคลิคขับภะรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสีหาวะสัตตีนาโลมหะังสาพิสัมพุโนโอทาตะมะณะสาสุทธาวิปัสันนะาณะวิลาพยโยปัญจสเตเยตตวาวะเน กาปิละวัฒเวตโตอามัตติอามันติสัทธาสาวกสาสาเนระเตเท,ทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตับปะมกะกรุงสุตตวาพุทธสาส,าสานังพุทธพุทธสาส,าสานัง เตสัมปาโตระหุยานังอะมนุสสนทัศนังอะเปเกสตะมัทคุงสหัสังอะฏะสัตตลิงสัตังเอเกสหัสสานังอะมนุสสนมัทสุงอะเปเกนันทมัทคุงทิสาสภาพุตาอะหุงตันจสัพังอะพิญญายะ ວะວะวะวะຂິตຕະວານະຈັກກຸມາຕະໂຕອາມັນຕະຍິສັດທາສາວະເກສາສະເນຣະເຕເຈວະກາຍະອະພິກັນิາເຕວິຊານາທະພິກຂະໂວເຍໂວຫັງກິຕິກິຕະຍິສະມີຄິກິລາິອະນຸປະສ ะสะัตสหสาวะยะขาภุมมากาปิละวัตวาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะัสะสิโนโมทมมนาอาภิกกมุงพิกุนังสัมมิติงวะนางจะสะหสาเหมะวะตายขานานตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยะสัตส so no. ิโนโมธมานาอาภิกขโมพิกุนังสามิติงวานังอิเจเจโสละสะสหัสายขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสิโนโมธมานาอาภิกขโมพิกุนังสามิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโต วัน,นวันโตยะสัสสโนโมทมานอาอภิกมงภิกุนังสามิติงวะนังคุมภิโรราชคหาิโกเวปุล,ลัสสนิเวสนานังพโยนังสะตตะส,ะสังยักขานังปะยิลุปปาสติคุมภิโรราชาหาาคหิโกโสปาคะสามิติงวะนัง ปุริมัจัติสังราชาทตารโถปัสาสติคันทพานังอาธิปติมหาราชายะส,สสิโสปุตตปิตัสสะพระหาโวอินทนามามหาพละอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะส,สสิโนโมโทมานาอาภิกขมงภิกขุนางสามิติงวนงะนางทักกิณจะติสังราชาวิรุธโหตปัสสาสติ อุมพันธานางอาทิปติมหาราชายะสัตสิโสปุตตะปิตัสสะพระหาโวอินทนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะสัตสิโนโมทมานาอาภิกกมงพิขูนางสมิจิงวะนัง ปจิมันจะทิสังราชาวิรุปโขปสาสตินาคานงอาทิปติมหาราชายะสัสิโสปุตตปิตัสสะพระหโกอินทนามามหาภะราอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนมูทมานาอภิกขมงพิกุนังสามิติงวะนัง อุตรันจะทิสังราชากุเวโรตปัสสา,าสติยขานังอาทิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะพะหาโวอินทนามะามหผลาอิทธิมัโตชุติมัโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทม,มานาอะพิกามงคิกุนังสัมมิจิงวงังปุริมะทิสังทัตตร,รัโถทักกิเนนวิรุธหโก ปัจฉิเมนะวิรรปโขกุเวโรอุตตลังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสัมมตาจัตุโรทิสาทัททัลละมานาอัถถังสุวเนกาปิละวัฒเวเตสังมายาวินโนทาสาอโควันจานิกาสัทามายากุเกเยนถุเวเกนูุวิทูจัวิทูโตวิทูโตสห จันทโนกามาเสทโถจะนนิขันตุนิขันตุจะปานาทโทโอปะมโยจะเทวสูโตจะมาตรลิจิตเสโนจะคันทัพโพนโนนโรลาชาชโนสโสอาคูปัญจะสิขโขเจว,วะติมะพระรสุริยวัชาสาเอเตจันเย จราชาโนคันทภาสหาลาชุพ,พิโมทนาธมา,า,านาอาภิกะุงพิกูนางสามิติงวะนังอัทาคูนาภสานาคาเวสาราสหตันชะกากัพมภะลัส,สตะราอาคูปายคาสหา ยาติพิยามุนาทต,ตารัฐาจะอาคูนาคายะสัสสิโนเอราวะโนมหานาโคโสปาคาสัมิติงวะนังเยนาคาราเชสหัสสาระหระหรันติทิพาทิชาปักขิตวิสุทธะจัโคเวหาสยาเต วนมัจฉปัตตาจิตาราสุป,ปันาอิติเตสนามนามังพระยันคตะธานาคราชานะมาศีสุป,ปันนโทเขมามะกาสิพุทธโธสันหาหิวจจหิอุปหะยันตานาคาสุป,ปันาสหาสาระสาระนะมะกังสุพุทัง จิตาวชิระหัตเถนะสุมทังสุสมุตังอสุราสิตาปาตโรวาสะวัสเสเตอิทธิมันโตยะส,สิโนกาลกัญชามหาภิสมาอสุราธานเวขาสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสัตัญจะ พริบุตรนังสัพเพเวโรจนามากาสันสันในหิตตวาพระลิงเสนางาหุพุทธมุป,ปาคโมงสัมโยธนิสัมโยธนิพัฒนเตภิกขุนังสัม,มิทิงวะนังอาปูจะเทวาปะตวีจะเตโช วาโยตทธาคมุงวะรุณาวารุณาทเทวาโสโมจยะยัศยัศสาสหเมตตากับลุณากายิกาอาคูเทวายาัศสิโนทเสเตทสะสัทธากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัศส,สิโน โมทัมเมนาอภพิกมุงพิกุนังสัตติติงวะนังเวนทูจะเทวาสหะลีจะอัสมาจะทุเวยะมาจันทสูปณนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสูปณยยนิสา เทวาสุริยะมาโคบุรักิตานักกิตานิบุรักิตวาอาโคบันทะระหะกาวาวสศูนังวาสโวเสถโสโคปาคะโปลินทัโธทเสเตทะสัาก a า a y สเพนานตวันิโนอิตธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอาภิกมงพิกุนังสามิติงวะนัง อาทาขูสหโพเทวาชละมคิสิขาลิวะอริทกาจะโรชาจะุมมาปุพะนิภาสิโนวะวระะุนาสหาธรรมาจัจจุตาจะอะเนชากาสุเลยะลุกิลาอาโคอาโควาสะวะเนสิโน ทเตตะาาาสั t h a า a y สเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโมทะมานาภิกขมุงภิกขุนังสัมิติงวะนังสัมานามหาสัมานามานุสามานุสุตตมาคิทธาปัทูสิกาอาคูอาคูมโนปัทูสิกาอาถาคูหะระโยเทวาเยจะ โลหิตตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายะสสิโนทัสเสตทัสทากยาสัเพมานัตตะวันนิโนอิจิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทัมนาอาภิกมุพิกวุังสัตมิติงวันัง สุกากรมหาอรุนาอาคูเวคนะสาสหาโอทะโอทาตะกายหาปาโมูขาอาคูเทวาวิจักขนาสธามตาหาระขาชามิสกาจะยสัสิโนทนยังอาคาปัจุนโนโยทิสาอภิวัสติทะสเสต,เตทะสตากายาสเพนานัตตะวนนิโน อิติมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยะสัสสินโนโมทะมาณาอาภิกมุงพิกุนังสัมมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยะสัสสินโนลมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวะน,น,น,นิมมานาริติโนนิมมาณรติโนอาคูอาถาคูปะเร นิม,มิตาทเสเจตทัศธากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิจิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยะสัสิโนโมทะมานาอภาิกรมุงพิกุนังสะมิจิวะนังสัตเทเตเทวนิกายาสเพนานัตตะวันนิโนนามันวเยนะอาคันฉงเยจันเย สัิสาสหปะปวุฒิชาติมักขีลังโอคตินะมานาสวางังทักเขโมขะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุปราม,มาปรมัตโตจักปุตาอิทธิมัตโตสหัสนังกุมารโรติโสจัโสปาคะสัมิติงวะนงังสหัส สัพพะมโลกาังมหาพรม,มพิติทติอุปปันโนจุติมันโตพิสมกากาโยยะสัสสโสทเสตถิสราอาคูปัญจก,กวะสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจสัสเพภอภพิกันเตสินเทเทเว สัพพะมะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถคคันหัตถะพันทัตถะลาเคนะพันธมัตถุโวสมัมมนตาปาริวาเรธามาโวมุลจิธาโกจินังอิจิตะะัตธมหาเสโนกันหเสนังอเปยจสยิปาณินาตรละ มาหัจจสดังกัตวาณะเพระวังยะถาปวุสโกเมโขธานันโตสวิจุโกตทาโสปจจุทาวัติสังกุโทอสยังวสีตันจะสพังอภิญญยะววิขิตวาณะจักขมาตโตอมันตยิสัทธาสาวกีสาเสนระเต มารเสนอาอภิกันตาเตวิชาณาถะพิกโวเตจะัตตาปมกกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตระเคหปากามุงเนสังโลมัมปิปินชะยุงสัเพวิชิตะสังคามาพระยาติตายะสสิโนโมทันติสหูเตห สาวกาเตชะนสุตาติ